อนุญาต
เรื่องนี้มันมีสาระอะไรครับ
โง่เง่านี่มาใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ในประเด็นที่อภิปราย
ท่านประธาน
ท่านศิระผมพอวินิจฉัยได้แล้วครับ
ผมขอ
ห้าทีห้าทียกห้าทียกเลอะเทอะเลอะเทอะมันน่าเบื่อนะพูดถึงน่าเบื่อมากชาวบ้านเขาเบื่อมานานแล้วเบื่อเบื่อจนไม่รู้จะเบื่อไง
ขออนุญาตใช้สิทธิ์นะคะดิฉันถูกพาดพิง แล้วก็ชี้แจงด้วยนะคะ
คือบางคนอาจจะพูดดีแต่ว่าหัวใหญ่หัวเรือใหญ่จริงๆของรัฐบาลเนี่ยควรจะพูดได้ดีกว่านี้และควรทำการบ้านดีกว่านี้ครับมันจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่านี้ ผมฟังนะที่เขาอภิปรายเรื่องการศึกษากันนะที่ว่าการศึกษาไทยเนี่ยมันเป็น ระบบที่มันสอนให้เด็กไม่ได้ให้เด็กคิดน่ะเขาสอนให้แบบเราต้องปลูกฝังค่านิยมอ่ะซึ่งที่จริงเขาต้องสอนให้เด็กคิดใช่ไหมครับแต่ว่ารัฐบาลต้องการดำเนินการให้ mindset ของเด็กเนี่ยมันเป็นไปตามค่านิยมเขาวางไว้ชอบตรงเนี้ยที่ฝ่ายค้านนโยบายรัฐบาลนะ
มีประเด็นที่วิโรจน์คณะ นุสรณ์นุรุณอภิปราย ว่านายกกับเรื่องวัคซีนนะครับมันน่าสิมีวัคซีนหลายตัวให้เลือกแต่กลับมาเลือกอันเดียวนะจำนวนคนมันเยอะแม่นบ่เป็นล้านเขาน่าสิแบ่งซื้อจากหลายที่เพื่อที่ได้ใส่ได้ทันการ
สิ่งที่รัฐบาลควรทำในระยะสั้นก็คือการเร่งจัดหาวัคซีนจากแหล่งต่างๆเพื่อกระจายความเสี่ยง ถ้ามีวัคซีนตัวไหนล่าช้าจะได้มีวัคซีนอีกตัวหนึ่งมาทดแทน
ต้องใส่แมสอยู่ตลอดการทำมาหากินลำบากเศรษฐกิจนี่ถือว่าแย่แย่หลายครับจากที่ผม ทำทรงนะตอนนี้ก็ต้องออกมาขายน้ำเพื่อประทังชีวิตไปรายวันครับ
เราได้วัคซีนล่าช้าแล้วก็เราก็ไม่ได้วัคซีนเหมือนที่หลายๆประเทศเขาได้ครับ
วัคซีนโควิดนี่ป้าคือว่ามันคือสิได้ยากพอเขามาแล้ว ประชาชนจักสิเชื่อมั่นบ่ว่าจังเป็นป้าป้าก็บ่ให้ฉีดแล้วป้าย่าน
เรื่องที่เขาชอบพูดว่านายกไม่ค่อยรู้อะไรเลยอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินงบประมาณการใช้เงิน เบิกมาแจกอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยก็ดูเดือดเหมือนกันละ
ตีแผ่ในเรื่องของบอลที่คนไทยเนี่ยรู้กันมาตั้งนานแล้วดึกดำบรรพ์แล้วไม่เจาะลึกถึงสมัยนี้รุ่นนี้สภารุ่นนี้ ติดหูเด็ดๆคือไอ้นักโทษ
นั่งลงไอ้นักโทษเหรอ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
ไม่เคยนึกว่ามันจะออกมา
เขาพูดอภิปรายใช่ไหมแล้วก็มีแบบฝ่ายพลังประชารัฐเนี่ยก็พยายามในการที่แบบจะขัดขวางเขาอะเขาอาจจะพูดกล่าวหาถึงคนที่รู้ว่าประท้วงเขาอะท้วงจนเขารำคาญก็เลยต้องแบบใส่อารมณ์เข้าไปมันเป็นคำที่ผมไม่ค่อยได้ยินอะในสภาติดหูติดใจคำนี้
ฝ่ายค้าน ก็พยายามตีรวนใช่ไหมครับตอนนั้นก็ ตีรวนแล้วมันก็แบบ มันยังไม่จบกันแล้ว ประธานก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเป็นวาทกรรมที่พอติดใจอยู่พอสมควร
ฝ่ายค้านทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะแบบจะซักถามเพื่อซักฟอกรัฐบาลชุดนี้แต่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ตัวอย่างคือนายกที่พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับออกมาคือบางคนอาจจะพูดดีแต่ว่าหัวใหญ่หัวเรือใหญ่จริงๆของรัฐบาลเนี่ยควรจะพูดได้ดีกว่านี้และควรทำการบ้านดีกว่านี้ครับมันจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่านี้
ฝ่ายค้านก็รู้สึกว่าเขาแบ่งการทำงานได้ดีครับอยู่ในระดับใส่ได้ครับฝ่ายรัฐบาลเขาพยายามดิ้นรนบางที่ก็บ่มีประเด็นเข้ามาเลยบ่มีประเด็นที่เขาถามนะแล้วก็พูดไปออมแอมก็จบ ไป
ฝ่ายค้านเขาก็เตรียมข้อมูลมาซักฟอกได้ดีพอสมควรครับแต่ว่ารัฐบาลก็ ผมว่ายังตอบยังไม่เคลียร์ครับหรือแบบ ให้กระจ่างในเรื่องนั้นนะครับอย่างเช่นวัคซีนอย่างทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นที่
ฝ่ายค้านถามไปรัฐบาลตอบไม่ได้เงี้ยประชาชนก็ต้องข้องใจอ่ะถ้าผมให้เป็น100% นะผมว่ารัฐบาลได้สัก 60-70 อ่ะ
ในส่วนฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีครับนำแบบข้อผิดพลาดทางของรัฐบาลก็มา อธิบายเป็นข้อๆไปอะครับส่วนฝ่ายรัฐบาลเหมือนการเตรียมตัวอะไรเอ่ยแบบการตอบคำถามเอ่ยเขาสักแต่ให้ผ่านไปอะครับโดยที่แบบไม่สามารถหาสาระอะไรของมันได้เลยอะครับ
ถ้าเป็น 100% เนี่ยฝ่ายค้านยุคนี้เนี่ยก็อยู่ใน 90% รัฐบาลเนี่ยน่าจะ 20-30% คำตอบกึ่ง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  กึ่งกึ่งสำเร็จกึ่งไม่สำเร็จชาวบ้านเขาเบื่อมานานแล้วเบื่อจนไม่รู้จะเบื่อไงผมชอบเสรีมากในการอภิปรายครั้งนี้ชัดเจนมากเสรีชัดเจนมาก
ให้คะแนนฝ่ายค้านอย่างน้อยเขาเป็นปากเป็นเสียงให้เฮาครับสอที่ให้คะแนนหลายที่สุดก็คือวิโรจน์ครับ เว้าได้อารมณ์เว้าด้วยข้อมูลเห็นให้เฮาคิดได้นั้นนำท่านตามท่านครับฝ่ายรัฐบาลเขาตอบบ่ช้าฉานเฮาย่านว่ามันสิมีเส้นสนกลในมีการทุจริตต่อราษฎรจังซี่นะ
คือการประท้วงของรัฐบาลเนี่ยบางครั้งมันเป็นประท้วงที่แบบมันไม่น่าที่จะประท้วงอะครับเหมือนสร้างความวุ่นวายอะครับเพื่อขัดหรือว่าไม่ให้เกิดประโยชน์อะไรอะครับ
รู้สึกบ่พอใจแทนที่เฮาสิได้รับข้อมูลที่มันต่อเนื่องกับถูกตัดไปจังซี่นะ
ที่สิให้เขาเว้าให้จบก่อนค่อยแก้โตเนาะอันนี้บ่ได้นี่เลยมีแตะคัดค้านมีสองคนนั่นแหละมีศิระกับ ปวีณา
เอาจากสื่อเนี่ยมาพูดอย่างเนี้ย
ท่านศิระครับผมขอท่านนั่งก่อนครับ
บางทีก็อาจจะเป็นสีสันนิดนึงแต่ว่าบางทีถ้ามันเยอะเกินไปก็มันเริ่มน่าเบื่อครับยกมือค้านได้แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบต้องตีรวนถึงขนาดแบบให้การประชุมมันหยุด
ท่านประธานคะท่านฟังดิฉันใช้สิทธิพาดพิงอยู่นะคะท่านประธานช่วยอนุญาตด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันเสียหาย
ผมเข้าใจแล้ว
ผมว่าค้านมันก็ต้องมีเหตุผลหน่อยนะ เราฟังยังไม่จบอย่างเงี้ยเขาค้านค้านค้านขึ้นมาก่อนมันฟังแล้วมันไม่ประติดประต่อคิดตามไม่ทันบางทีมันก็รำคาญ
มันน่าเบื่อนะพูดถึงน่าเบื่อมาก5 ที 5 ทียก5 ทียกเลอะเทอะเลอะเทอะ
ผมว่าเนี่ยที่สมัยก่อนผมว่ามันใช้ได้สภาทาสานนะที่มันแบบโหคนป่าโหกันนะขึ้นมามันเป็นการที่ไปด้วยอารมณ์แล้วก็พยายามขัดขวางทุกวิธีทางเนี่ยมันเป็นการที่แบบมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับในสภาฝ่ายค้านอภิปรายทั้งหมดปุ๊บแล้วฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายที่สนับสนุนเนี่ยก็ควรหาเหตุผลมา ขึ้นมาอ้างด้วยกันครับมันเป็นการถกเถียงเป็นระบบครับและสุดท้ายนำไปสู่การสรุปที่สมบูรณ์ครับ